ข้อความที่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ Hope Healing Contentment พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังต้องการที่จะได้พบเจอกับคำตอบชีวิตบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้เหมือนกับคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมืดมน มันมองไม่เห็นแสงสว่าง มันรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ใช่ไหมคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำณตอนนี้ก็คือ ชีวิตคุณจะต้องมีความหวังค่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าทุกๆอย่างในชีวิตของคุณ มันสามารถที่จะมีความหวังได้ ขอให้คุณมองสิ่งรอบข้างในตัวคุณค่ะ มองสิ่งแวดล้อม มองคนรอบข้าง มองครอบครัวของคุณ เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณค่ะ คุณก็จะรู้ว่าเขายังหวังดีกับคุณอยู่เสมอค่ะ คุณจะมองเห็นแสงสว่างนำทางนะคะ แสงสว่างที่มันเปล่งประกายนะคะ สายรุ้งที่สวยงามก็กำลังรอคุณอยู่ค่ะ มันอาจจะเป็นแค่ความมืดมนแค่ชั่วคราวนะคะ แต่เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม แค่คุณกลับมาเยียวยาหัวใจของคุณ แล้วก็ออกมาจากความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวให้เร็วที่สุดค่ะ กลับมามีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ กลับมามีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม กับคนรอบข้าง กับครอบครัว หรือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วให้คุณพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นดีกว่าคุณ มีสิ่งที่เพียบพร้อมกว่าคุณทุกอย่างนะคะ อย่าได้เปรียบเทียบกับใครค่ะ คุณต้องพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองได้ คุณสามารถที่จะเปล่งประกายออร่าของคุณ คุณมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากคนอื่น คุณมีความโดดเด่น คุณมีความ perfect คุณสามารถที่จะสร้างความสุข สร้างความโดดเด่นนี้ให้กับตัวของคุณได้นะคะ แล้วตัวคุณก็จะสามารถกลับมา boost พลังค่ะ สามารถที่จะสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเอง สามารถที่จะทำทุกสิ่งได้ประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ